สวัสดีค่ะ พบกับมีแก๊ปปี้ศาสตร์พรหมญาณ พบกันในเดือนตุลาคมนะคะ ดวงของคนทั้ง 8 วัน การงาน การเงิน สุขภาพ ความรัก โชคลาภ ของคนเกิดวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์พุธกลางคืนนะคะ เรามาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างในเดือนตุลาคมนะคะ ก่อนที่จะ ไปรับชมนะพี่ๆฝากกดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้มีแก๊ปปี้ศาสตร์พรหมญาณได้ ทำคลิปดีๆให้พี่ๆได้ชมในทุกๆเดือนนะคะ
ดวงการงานของคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะ การงานในช่วงเดือนนี้นะคะ ก็ต้องบอกได้ว่าทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ มักมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนนะคะ ทุ่มเทเกี่ยวกับการทำงานตรงไปตรงมา มีความราบรื่นนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องระมัดระวังสักนิดนึงนะ ถ้าเกิดว่าตรงไปตรงมามากจนเกินไป ก็อาจจะมีความขัดแย้งกันได้ หรือมีการทะเลาะวิวาทก็เป็นได้นะคะ ส่วนคนที่มีความ ตรงไปตรงมาก็จริงนะ แต่โดยรวมแล้ว ตัวคนเองเนี่ยมักจะประสบความสำเร็จ แล้วก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน หรือเขาเรียกว่าแบ็คดีนั่นเองนะคะก็ อย่าประมาทแล้วกันเนาะอย่าประมาทว่าตัวเอง มีผู้หลักผู้ใหญ่หรือให้คนคอยให้การสนับสนุน หรือคนคอยอุ้มชูหรือเป็นแบ็คข้างหลังนะคะ แต่ทีนี้ว่าก็ต้องถ่อมตนสักนิดนึงนะ ซึ่งตัวคุณเองมักจะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จอยู่แล้ว มันจะทำให้เหมือนกับว่า เพื่อนร่วมงานหรือคนในที่ทำงานเดียวกันเนี่ยมีความตะขิดตะขวงหรือมีความอิจฉาริษยา มีความในบางครั้งอาจจะทำให้พูดประชดประชันกันไป แล้วอาจจะทำให้ทะเลาะกันไปได้นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ ถ่อมตนหน่อยนะคะนะด้วยความที่คุณเองก็ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จมีความเจริญก้าวหน้าราบรื่นดีนะคะ ก็ดูแลความคิดของตัวเองสักนิดหนึ่งนะอย่าให้มัน ล้ำจนเกินไปนะเดี๋ยวจะเกิดปัญหาเอาได้นะคะ เรามาดูเรื่องการเงินกันบ้าง ดวงการเงินในช่วงเดือนนี้นะคะ มีความผันผวนขึ้นขึ้นลงลงตลอดเลยนะคะ มันก็ส่งผลที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะกับรายรับรายจ่ายที่มันค่อนข้างที่จะไม่เท่ากันนะคะ รายจ่ายก็เยอะ รายรับก็น้อยอะไรเงี้ยนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นตัวคุณเองนะสามารถพัฒนาสามารถปรับปรุงหรือจัดระเบียบในอนาคตวางแผนในอนาคตข้างหน้าได้นะคะ ก็ดูวางแผนให้ดีเนาะการจะ ทำอะไรหรือจะใช้จ่ายเงินนะคะ ก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคือคิดให้รอบคอบนะบางทีเนี่ยมันจะทำให้ตัวคุณเองเนี่ย เกิดความที่ว่า รายจ่ายมากกว่ารายรับการเงินจะติดขัดหรือบางทีนะอาจจะโดนถูกหลอกถูกโกงถูกหักหลังแล้วก็เป็นได้นะคะ แล้วก็ให้ระมัดระวังนะช่วงต่อจากนี้ไปนะคะ บางทีเราไปเซ็นค้ำประกันหรือไป กู้หนี้ยืมสินมาหรือไปเขาเรียกว่า ค้ำประกันคนอื่นจะทำให้มีเรื่องเดือดร้อนมาถึงเราอาจจะถึงขึ้นลงขึ้นศาลก็ได้นะอาจจะมีเรื่อง คดีความก็เป็นได้เพราะแบกรับภาระแทนคนอื่นรับภาระแทนคนอื่นจนทำให้ตัวคุณเองเนี่ยบางทีอ่ะฉันไม่อยากอยู่บนโลกใบนี้แล้วฉันเหนื่อยฉันทรมานเหลือเกินทำไมต้องมาเกิดขึ้นกับฉันอะไรเงี้ย ทุกอย่างทุกปัญหามันมีทางออกนะคะ ด้วยความที่ช่วงเนี้ย วิกฤตมันเข้ามาหรือ ดวงที่มันสูญเสียเข้ามาแบบนี้นะคะแต่ด้วยความที่มันก็จะ อึดอัดเนาะมันอึดอัดแหละว่าทำไมมันต้องเกิดขึ้นกับฉันบ่อยมากนะขนาดนี้นะก็ ควบคุมรายจ่ายของตัวเองให้มากๆอันไหนที่ประหยัดให้ประหยัดประหยัดได้ให้ประหยัดนะคะก็ กินบุญเก่าบารมีเก่านะคะก็มักจะยังอยู่ได้นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะการที่จะไปค้ำประกันใครตั้งแต่นี้ต่อไปก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคือที่ผ่านมาอาจจะโดนมาแล้วช่วงนี้มารับภาระแบกรับภาระหนี้สินแทนคนอื่นนะคะช่วงนี้ระมัดระวังเป็นพิเศษนะ อย่าไปค้ำประกันใครง่ายๆนะคะโอเคเรามาดูเรื่องสุขภาพกันบ้างนะ ช่วงนี้ต้องระมัดระวังตัวเองเป็นพิเศษนะการขับถ่ายการเข้าห้องน้ำการกลั้นปัสสาวะนะคะด้วยความที่อะไรที่มีสองข้างพวกกรวยไตหรืออะไรที่มีสองข้างอะค่ะก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะดูแลสุขภาพของตัวเองให้มากๆนะคะดื่มน้ำพักผ่อนให้เพียงพออย่าเครียดอย่าคิดเยอะอย่าคิดมากนะคะ ช่วงนี้รู้สึกว่าเหมือนตัวเองจะมีอาการเป็นไบโพล่ามีความคิดความเครียดค่อนข้างสูงนะคะช่วงนี้ก็ต้อง หาทาง เขาเรียกว่าหาทางผ่อนคลายสักนิดนึงนะไม่งั้นตัวคุณเองอาจจะเป็นโรคประสาทได้หรือมีปัญหาเกี่ยวกับระบบประสาทนะคือด้วยความที่เนาะมันมีความคิดความเครียดความกังวลจากเรื่องต่างๆที่รุมเร้าเข้ามาประเดประดังเข้ามาที่เราคนเดียวมันก็เลยทำให้มีความคิดความเครียดความกังวลความอึดอัดความกดดันต่างๆนานานะคะระวังเป็นไบโพล่าหรือโรคซึมเศร้านะคะคือบางทีมีอะไรมากระทบหนักๆมีอะไรมา กระทบหนักๆมากๆมันก็อาจจะไม่ไหวมันรับไม่ไหวนะคะช่วงนี้ถ้าเป็นไปได้นะคนไหนที่สูบบุหรี่ดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำนะคะงดได้ให้งดนะ แล้วก็งดเที่ยวสถานบันเทิงนะคะซ่อมแซมร่างกายสักนิดนึงนะใส่ใจดูแลสุขภาพของตัวคุณเองสักนิดนึงนะคะเรามาดูเรื่องความรักกันบ้างนะ ดวงความรักช่วงเดือนนี้นะคะ มักจะเจอคู่ที่ รูปร่างหน้าตาดี มีความรู้ความสามารถมองโลกในแง่ดีนะคะ เป็นคนที่เขาเรียกว่าความรักสดใส ความรัก เขาเรียก ไว้เนื้อเชื่อใจกันนะเน้นการที่ไว้เนื้อเชื่อใจกัน เน้นคู่ครองที่ส่งเสริมเรื่องงานเรื่องเงิน ทุกๆเรื่องนะคะ ช่วยหนุนนำกัน ช่วยส่งเสริมกันนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ ช่วงนี้เหมือนกับว่า ตัวคุณเองก็ระมัดระวังเรื่องอารมณ์ร้อนสักนิดนึงนะคะ อย่าเหวี่ยงอย่าวีนมากนัก เดี๋ยวคู่ครองคนรักคุณจะ เขาเรียกว่าไม่อยู่นะ ถ้าเหวี่ยงวีนใส่เขามากๆ อารมณ์ร้อนใส่เขามากๆเนี่ยนะ เขาอาจจะไม่อยู่กับคุณได้นะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะ ด้วยความที่คุณเป็นคนตั้งใจ เรื่องความรักเนี่ยค่อนข้างสูง ตั้งใจมุ่งหวังในความรักค่อนข้างสูงนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ เขาเรียกว่าปรารถนากับเรื่องความรักชีวิตคู่ค่อนข้างสูง แต่ด้วยความที่ในบางครั้งนะคุณเองเนี่ยเป็นคนที่รักง่ายหน่ายเร็ว เหมือนกับความรักที่มันไม่นิ่งอะเหมือนอารมณ์ร้อนอะอารมณ์ลมร้อนเดือนเมษาลมพายุพัดเดี๋ยวก็ไปเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็ไปเดี๋ยวก็มาอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้มันค่อนข้างที่จะไม่ค่อยยืดยาวสักเท่าไหร่นะคะ ความรักอะ ถ้าจะให้มันยืดยาวนะคือต้องมีความซื่อสัตย์ต้องมีความไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกันนะคะ คือช่วงเนี้ย ขี้หึงขี้หวงขี้วีนขี้เหวี่ยงสุดๆแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของแบบสุดๆช่วงนี้ต้อง อะไรที่ทำให้คนรักหรือคู่รักของเราเนี่ยมีความสุขหรือทำให้ตัวเราเองมีความสุขก็ให้รีบทำซะนะคะเพราะตัวคุณเองเป็นคนรักง่ายหน่ายเร็วมากๆหรือบางคนอาจจะเจอคนที่ เข้ามาแป๊บหนึ่งแล้วก็ไปเข้าเข้าออกออกแบบเนี้ยอยู่บ่อยครั้งมันก็เลยทำให้ตัวคนบางครั้งนะ รักเร็วเบื่อเร็วเป็นคนขี้เบื่อด้วยนะมันก็เลยทำให้ ฉัน สรุปฉันจะ รักดีหรือไม่รักดีแต่การที่คนที่มีจิตใจที่มั่นคงมีความรักที่มั่นคงมันก็จะทำให้ความรักของคุณนั้นยืดยาวไปได้นะถ้าคนรักหรือคู่ครองที่อยู่ด้วยกันแล้วคนที่มีคู่ มีปากเสียงกันหรือมีปัญหาอะไรกันขอให้ปรับความเข้าใจเข้าหากันนะคะเรามาดูเรื่องโชคลาภกันบ้าง โชคลาภในช่วงเดือนนี้นะคะคุณอาจจะมี โชคจากเพื่อนที่เขาถูกนะที่เขามีโชคมีลาภที่เขามีบุญภาวาสนาส่งให้เขามีโชคมีลาภนั้นนะ คุณอาจจะได้โชคลาภจากเพื่อนเนาะพาไปเลี้ยงหมูกระทะพาไปกินไปดื่มไปเที่ยวอันนี้ก็เป็นได้นะคะอีกอย่างหนึ่งนะถ้าคุณอยาก เสี่ยงโชคนะคุณลองฝากเพื่อนซื้อนะคุณลองฝากเพื่อนซื้อดูนะคุณลองฝากไว้กับเพื่อนเธอฉันฝากเธอซื้อหน่อยสิเธอมีโชคฉันยังไม่โดดเด่นเธอมีโชคฉันฝากเธอหน่อยสิอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ลองดูนะ เล่นแค่พอหอมปากหอมคอนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเรามีโชคมีลาภแล้ว ก็อย่าลืมแบ่งเงินนั้นไปทำบุญและไหว้พระสวดมนต์ด้วย แบ่งเงินไปทำบุญทำทานนะคะ จะได้ส่งเสริมให้เรามีโชคมีลาภมากขึ้นนะ ตัวเลขนำโชค 6 2 1 5 ขอให้โชคดีคนเกิดวันพฤหัสขอบคุณและสวัสดีค่ะ